เราทุกคนค่ะอยากประสบความสำเร็จค่ะครูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากประสบความสำเร็จค่ะและทุกวันนี้การลงมือทำของครูก็กำลังทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จแต่หนึ่งสิ่งที่ครูได้รับเคล็ดลับมาจากการลงมือทำของตัวเราเองนะคะก็คือในวันที่ครูตั้งใจออกมาลงมือทำให้เราประสบความสำเร็จเรามีความอยากพอเราเอาความอยากไปต่อยอดกับความปรารถนาที่เราอยากได้มันทำให้เราไม่ได้รับค่ะมันก็เลยคิดใหม่ว่าวันนี้ถ้าเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนการให้ของเราค่ะจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครหากเราเป็นหนึ่งคนที่มีความสุขกับการให้ได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นใครบางคนที่ต้องการความประสบความสำเร็จนะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาระยะเวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันครูอยากจะให้ทุกคนได้คิดแบบนี้นะคะถ้าเราอยากประสบความสำเร็จค่ะอย่าตามหาว่าใครทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้อย่าไปตามหาว่าทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้แต่ให้คิดว่าวันนี้เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราได้ดีขึ้นกว่านี้ชอบไม่ชอบอะไรปรับแก้ไขไปเรื่อยๆค่ะวันหนึ่งนะคะมันจะถึงจุดที่ดีที่สุดเองค่ะแต่ถ้าวันนี้เราไม่ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดคำว่าดีที่สุด ในปลายทางที่เราอยากได้มันจะไม่ถึงแน่ๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะเราเป็นคนดึงดูดมาหรือว่านำพามาเองจากประสบการณ์ในอดีตของเราค่ะหากวันนี้เราต้องการเปลี่ยนชีวิตใหม่ค่ะเราต้องสลัดตัวตนเดิมออกไปค่ะเพื่อทำสิ่งใหม่ที่ไม่ใช่สิ่งเดิมนะคะครูกุ้งเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ